สวัสดีเพื่อนๆนี้ก็เป็นไอติมของญี่ปุ่นเนาะเป็นแท่งเป็นโคนขายในเซเว่นหรือมินิมาร์ททั่วไป เปิดออกมาก็จะเป็นโคนอย่างนี้มันจะยาวกว่านี้หน่อยนึง แต่ว่ากินไปแล้วก็คือดีหน่อยคือที่เนี่ยเขาเป็นโคนสำเร็จแล้วก็วางขายในซูเปอร์ คืออยากกินอะไรก็เดินไปหยิบไม่ต้องมารอตักแบบบ้านเราเนาะ และที่สำคัญก็อร่อยดีหลากหลายรสชาติ แต่ว่าที่จะบอกว่าข้อเสียของมันอย่างหนึ่งคือ โคนอันนี้มันจะไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ นะเห็นไหม ถ้าโคนบ้านเรากรอบ แต่นี่มันไม่กรอบเพราะว่า เหมือนมันแช่ไว้ในช่องฟรีซแล้วมัน แต่มันไม่ถึงกับเหนียวนะ แต่ว่ามันไม่กรอบเฉยๆถ้าคนกินกรอบก็ต้องทำใจหน่อย แต่ว่ามันก็โอเคอยู่นะ อร่อยแล้วก็ เป็นแอลมอนด์กับคาราเมลอยู่ข้างใน ใครมาญี่ปุ่นก็ลองมาซื้อกินนะไม่แพง100 เยน100 กว่าบาท ไม่ใช่100 กว่าบาท27 บาทอะไรประมาณเนี้ยบ๊ายบายไปแล้วจุ๊บมั่ว